นมัสการครับปู่
เจริญพร
ครับ
เจริญพรแอดมินแล้วก็เจริญพร ญาติโยมสาธุชนหรือว่า FC สุผู้สุคนที่อยู่ทางบ้านในขณะนี้
ครับปู่
ถือว่าทำงานเป็นนั่นเปิดพอ ก็ขอ เข้า สู่รายการ แนะนำแนวทางของเฮาโดยเป็นทางการเนาะ
ครับปู่ครับ
บุญนำโชค ชื่อนี้เฮาจำมัน
ครับ
มือนี้นั่นมีตัวดี เลขเด็ดที่ มือนี้นั่นมีเลขเด็ดเลขดีที่เที่ยวหา ว่าเลขเด็ดเลขดังมีอยู่ใสไปนำมา ปวดจะซาหันมาที่ ดี กว่ากัน
ครับ
เจริญพร
ครับปู่
คำกราบโป้งขวัญคือเอาดนย่อๆใหม่ๆจักสิคล้องจองปันบ่แม่นสุนทรภู่ดอกก็พ่อได้เปิดรายการ
<laughs> คืออยู่ปู่คืออยู่
<laughs> ก็บ่แม่นนักประพันธ์ตัวยงเนาะ
ครับ
บัดนี้ก็ที่ หลวงปู่ได้โทรหาโยมแอดมินทางช่องบุญนำโชคของไทเฮา
ครับ
ก็ด้วยความเป็นห่วงได้ปล่อยไปแล้วคลิปแรกต่องวดก็คือจังปล่อยดูแท้ปฏิว่าเนาะผู้บางคน
ครับผม
ได้ ท่านบ่ได้เปิดเบิ่งบ่เปิดเบิ่งกับพิมพ์คำว่านำโชคมาให้เห็นเด้อ
ครับ
ด้วยความเป็นห่วงใน แนวทางตัวเลขก็บ่มีเปลี่ยนดอกตัวเลขนั่นน่ะออกชื่อใดชื่อหันไปเลยว่ากันไป เข้ากับเข้าหลุดกับหลุดก็ว่ากันไปตามความเป็นจริงนะ
ครับ
เป็นห่วงหม้องใดสิเป็นห่วงย่านท่ากัน ลังเลในการลงทุน เพราะว่าบ่ทันได้คอมเมนต์หรือว่าเน้นตัวใดว่าให้เอาไปลงทุนก่อนมันเพียงแค่แสดงแนวทางออกไปในความคิดเห็นซื่อๆเพราะว่าสิเป็น
ครับปู่
ไม่ว่าจะเป็นเลขวิ่งบน0วิ่งล่าง
ครับ ครับ
5หลักร้อยได้แสดงมาเป็นหลัก 7และเลข3ตัวนี้703
ครับ
701 705
ครับ ครับ
701นี่ ขอให้เป็นพระเอกเด้อ
อ้าวบาดนี้นี่คือปู่สิเน้นแล้วแม่นบ่
มักเป็นการส่วนโตไหมมักเป็นส่วนโตไหมวันหนึ่งมันสิมาเด้
โอ้โห
มันสิมาบวกกันกับนี่ละกับบัก7กับ0นี่ล่ะ
อ้าว
คิดว่าเด้ กับก็เป็นการคาดคะเนตัวเลขมีเขามีหลุดแต่ว่าคันบ่เชื่อมั่นในตัวเจ้าของก็สิบ่กล้าออกมา
ครับ ครับ
แต่ว่าก็ผลมันสิประกาศออกมาแบบใดเฮาก็เอาตามนั้นล่ะ
ครับปู่
เนาะ ว่าเข้าแล้วว่าสิหลงแล้วเรื่องมันก็บ่แม่นขึ้นอย่าหลงลงอย่าท้อว่าซั่นโบราณอาจารย์เพิ่นว่า
ครับปู่
แล้วก็ เลขตัวรองที่คิดมักในใจก็คือ ที่จริงมักเบิดทุกหางนั่นล่ะ
ครับ
แต่อันนี้แสดงแนวทางเฉพาะส่วนตัวของหลวงปู่เด้อ ตัวเน้น ขอย้ำว่านี่บ่แม่นการเน้นเด้อคือคิดมักนี่มัก 701มา
ครับครับ ครับ
701มาที่ 1 705มารอง
ครับ ติดศูนย์หามาล่อง
703 นี่703นี่เป็นทนายแก่ตัง
ครับ
มีสิทธิ์มาได้เด้ หลวงปู่ได้เข้าไปฟัง ติดตามช่องเฮาอยู่บทตลอดบ่ว่าสิเป็นความฝันแต่ขาบเกี่ยวของโยมแอดมาขาบเกี่ยวกันกับปู่ก็ดี
แมนปู
บ่ไปไสไกลดอกปู่ว่า
ครับ
บ่ไปไสไกลอันที่ว่าไฟไหม้ยางรถน่ะ
แมนปู
ยางรถมันขอบ17เป็นบ่
ผมจำไม่ได้ว่าขอบ17หรือขอบ18แต่ผมว่ามันเป็นศูนย์น่ะล่ะปู
ศูนย์แล้ว071นี่บักคักๆนี่หรอกคิดว่าคันแม่น บ่อันนี้ว่า
ครับ
คันบ่ว่าบ่มักนำนะ
ครับ
แล้วก็ เลขบน2ตัว4หางนี่บ่ว่าสิเป็น03 04 04เป็นตัวเชิญมากประกอบ ย่านวัดซีมันจอบไหลมากเด้
ครับ
เพราะวังหันมันบ่มาแหม
ครับ
เป็นเลขนอกทับเนี่ยเป็นเลขนอกสูตรดอกเนี่ย
ครับปู
มาเป็นตัวนี้ไง แต่ก็ต่อมาก็เป็น01 07เลขบนของเฮาเป็นสี่หาง โดยที่หลวงปู่นี่ เล่งไปที่01กับ07เพราะว่า เลข3ตัวเนี่ยมัน0มัน701มันปะ
ครับ
มันก็2ตัวก็ควรจะเป็น01กับ07บนเด้
ครับ
หรือว่าแม่นบ่หลวงปู่งวดวังหันศูนย์กับมาลางเด้อเจ้าค่ะเจ้าครับผม ก็ให้ FC พากันเฮ็ดแข้ง ลองเบิ่งความหลากหลาย
ครับ
ความคิดที่แตกต่างย่อมมีเสน่ห์อยู่ในตัว
ครับปู
แต่ว่าคนส่วนใหญ่มักมองสิบ่เห็นมักสิบ่มองเห็นเด้
ครับ
ให้พากันพลิกแพลงลองเบิ่งเด้อ
ครับ
ศูนย์นี่เอาไปล่างบ่คือจังได๋ปู่ก็บ่สามารถที่ชี้ตรงเป้าได้ครับปานนั้น ต้องพลิกแพลงไปซื้อล่างลองเบิ่งก็ได้ แต่คิดว่าคือเว้าไว้หลายแท้ก็ ถ้ามีโอกาสมีเวลาไปเว้าก่อนผลประกาศเนาะ
ผมว่ามันสิมาบนปู
บ่แน่เด้มันมาล่างดูแล้วแหมแอดปูว่า
ครับ เพราะว่ายังฮูบ่ปู ไอตอนที่ผมฝันน่ะผมอยู่ทั้งตึกดิ
แม่นแล้วก็ว่าซั่น
ครับ
ฝันว่าอยู่ที่ตึก
แมนครับอยู่ทั้งตึกสูงเลยล่ะ
แสดงว่าอยู่บน
ครับ
แต่อยู่ข้างเทิงนี่ล่ะ เขา บอกว่าที่เป็น0 703 701 705นี่เขา ไผเป็นไผ
มาแล้วล่ะเลขปูผมว่ามาแล้วงวดนี้
คิดมักอยู่เด้
ครับ
คิดมักทุกงวดนั่นล่ะแอดของปู่คิดมักทุกงวดเพราะมันเป็นเลขสูตรคำนวณ
ครับ
แต่ว่าคันหลุดเบิดโลกเลยได้นี่
แมนปู
คันเขาทั่วโลกเลยเด้
ปูครับปูครับผมถามนะ
ทุกอย่าง
แล้วปูมีความคิดเห็นจังใดกับเลข7เนี่ยเพราะว่างวดนี้เลข7นี่ มาแรงมากๆเลยครับให้ทุกสำนัก มันสิกลายเป็นคือจัง72 73งวดที่ผ่านมาบ่
7เนี่ยงวดนี้สูตรของปูก็ได้คือกันมันเป็นสูตรร้อยพวงมาลัยฉบับโบราณ
ครับ
ดั้งเดิม ส่วนมาก มันสิมาบนสูตรนี้ แต่ว่าพวงมาลัยอีกสูตรหนึ่งนั่น
อืม
มันมักมาลางก็คือกันมันได้สองสูตรมาปะทะกัน
ครับ
ปูก็มีคือกันบ่ว่าที่เป็นหลักร้อยบวกหนึ่งนะบางหันมันบ่เขา หลักร้อยบวกหนึ่งบางหันมันได้สี่ งวดนี้หลักร้อยบวกหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่
ครับ
หลักร้อยก็คือเลขหนึ่งมันบ่
ครับปู
นี่คือสาเหตุหลายสำนักเขาบอกสองมาลางไปบวกผนวกกับเลขเจ็ด ก็หลักร้อยบวกหนึ่งก็เท่ากับสองนับไปอีกหนึ่งแต้มก็เป็นสามสองกับสามมาหนึ่งตัวบางสำนักให้มาแบบนี้
ครับ
ปูกับนี่ให้กันกับหูให้กัน แต่ว่าฉบับของปูนี่เอาสามสูตรมาจับออกมาทีละตัวสูตรหนึ่งมันได้ศูนย์
ครับ
สูตรหนึ่งมันได้เลขห้า ส่วนสูตรร้อยพวงมาลัยฉบับดั้งเดิมโบราณมันได้เจ็ดแต่ว่าปูคิดว่า มันน่าจะมาบนเพราะสูตรนี้มันมักมาบน
ครับ
นะ เลขร้อยพวงมาลัยสูตร เลขท้ายเอามานับ เป็นร้อยพวงมาลัยอีกสูตรหนึ่งนั่นมันเป็นเลขร้อยพวงมาลัยหกตัวแปดตัวทั้งบกแปดตัวทั้งรางวัลที่หนึ่งและเลขท้ายสองตัว
ครับ
มันก็ลงเจ็ดคือกัน
ครับปู
เพราะฉะนั้นมีสิทธิ์มาได้บนล่างบ่ต้องกลัว ล่างก็มีหาเจ็ด
อืม ครับ
ให้มาเถอะ ขอให้มา ตอนนี้เลขล่างนี่เขาบอกถึงแบบ มี58 5ก็52
ครับ
56 57
ครับ แมนครับปู
ผู้ให้ ความสำคัญทุกโตแต่ว่าขอแสดงแนวทางส่วนตัว
ครับ
มัก เพื่อที่ให้ FC นี่เอาไปคบคิดในการลงทุนเพราะว่าช่วงนี้นี่ เป็นช่วงลอตเตอรี่ออกวางแผงพอดี นะครับ
อืมครับปู่ครับ
พากันไปรับทางไปรษณีย์มา ปู่เล็งไปที่58กับ57
58กับ57
แม่น ผู้ได้เข้าไปส่องเบิ่งหลายๆสำนักติดตามอยู่บ่อยๆแต่ว่าบ่แม่นติดตามก่อนเจ้าของสิออกคลิปหรือว่าปล่อยตัวเลขมาเด้
ครับ
ปล่อยแล้วก็เข้าไปเบิ่งคือกันได้เลขตัวเดียวกันหลายอยู่โดยเฉพาะเด้อแอดเด้อ
ครับ
ปู่สิขอเว้าไว้หม้องนี้เลยคืองวดว่า58 57นี่ ดังก็เฮ็ดไทยเกิดถ้าเบิ่งเด้อ
หมายถึง งวดที่สิถึงนี่บ่ปู่งวดวันที่16นี่บ่
แม่นงวดที่สิมานี่ล่ะครับ
อืม
57 58ล่างดัง บักเปิดเปิดเทิงคือเก่าเลขปู่นี่ถ้าเบิ่งเด้อ
อืม ผมก็คิดว่าจังสั่นปู่
บ่ว่าสิเป็น07เลข3ตัวนี่701นี่เอา โห ว่าบ่เบิด ย่านเป็นบรรพทศพุ่นละนี่เจ้ามือนี่
ครับ
กันจนบ่มีแนวสิกันกุญแจบ่มีขายก็ซื้อมาหลอกกันไว้
<laughs>
สอบมาเถอะ ล่ะผู้ก็ด้วยความเป็นห่วงแต่ก็บ่ได้ฟันธงว่าถูกแน่นอน
ครับ
ก็บ่ได้ว่าหลุดแน่นอนก็บ่ได้ว่าเพราะฉะนั้นผู้ก็เคารพความคิดเห็นของทุกผู้ทุกคน
ครับ
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจใน การเลือก เป็นการลงทุนใดขอย้ำว่าอย่าเอาเงินที่เป็นส่วนสำคัญในชีวิตที่จะเก็บไว้ใส่ยามคับขันมาลงทุน จนเบิดทุกบาทให้พากันรู้จัก เรียงลำดับความสำคัญไว้
ครับ
ในชีวิตของเราแม่นบ่ว่าสิเป็นทางด้านคน สัตว์สิ่งของทุกอย่างที่รอบอยู่รอบๆตัวเรานั่นแหละให้เรียงลำดับ
ครับ
ขอให้ทุกผู้ทุกคน จงประสบ แต่ความโชคดีในชีวิตคำว่าอดว่าอยากว่ายาก
ครับ
อย่าได้บ่เกิดมี สุดท้ายนี้ปู่ที่ขอฝากก่อนไว้เป็นข้อคิดเป็นจักก่อนนึงเด้อ
ครับปู่ครับ
ก่อนนี้มีชื่อว่าสมบัติของมนุษย์ อันทรัพย์สินถิ่นฐานทั้งบ้านช่อง อีกเงินทองไร่นามหาศาล เป็นสมบัติของตัวได้ชั่วกาล จะต้องผ่านจากกันเมื่อวันตาย ส่วนความดีมีความสัตย์สมบัติแท้ ถึงตัวแก่กายดับไม่ลับหาย จะสถิตติดแน่นแทนร่างกาย ถึงตัวตาย ชื่ออยู่ยั้งเชิดชูนาย เจริญพร
ครับสาธุครับปู่ นี่ก็คือตัวเลขทั้งเบิดนะครับผมของปู่618ซุ่มเงียบเมืองหนองบัว ซึ่งบุญนำโชคเป็นช่องแรก ที่ปู่618โทรมาหา และสิได้ข้อมูล เอาง่ายๆว่าก่อนหมู่คือศิษย์เอกแหละครับ ใครอยากรู้ข้อมูลของปู่618ซุ่มเงียบเมืองหนองบัวไว้ ท่านใจเนี่ย ติดตามบุญนำโชคไปโลดครับ FC เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังแล้ว คลิปหน้าบุญนำโชคจะพาไปเบิ่งสำนักใดนี่ก็ติดตามกันไว้ดีครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่รับชมรับเบิ่งจนจบ เจอกันคลิปหน้าครับ FC ครับ ขอบคุณครับ